มาลัยถักดอกทองอุไรค่ะ เลือกดอกทองอุไรสดที่ไม่มีจุดดำนะคะ เด็ดออกจากก้านโดยติดขั้วดอกสีเขียวไว้นะคะ จากนั้นเราจะมาถักกันค่ะ ประกบดอกทองอุไร2ดอกแล้วม้วนเป็นห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ อย่าดึงให้ตึงมากนะคะ เดี๋ยวดอกเขาจะช้ำค่ะ คล้องดอกที่3นะคะ ดอกที่3เราจะคล้องห่วงรวมกับดอกที่2แบบนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ เชือกที่ใช้เป็นเชือกสำหรับเย็บกระสอบนะคะ เราก็จะคล้อง2ดอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะคล้องดอกที่อยู่ข้างหน้าเสมอแบบนี้ค่ะ คล้องเข้าไปแล้วก็ดึงค่ะ สำหรับหลายท่านบอกว่าแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวแล้ว ก็จริงค่ะตามสภาพของดอกไม้สดนะคะ แต่เราก็จะพรมน้ำไว้เพื่อยืดอายุของดอกนะคะ ไม่ให้เขาเหี่ยวเร็วเกินไป แล้วก็ดอกทองอุไรค่ะ เมื่อเขาโดนน้ำเขาก็จะยืดอายุแล้วก็อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ถักให้ได้ความยาวตามต้องการนะคะ พวงนี้ก็จะนำไปประดับเข้ากับกระทงแบบนี้ค่ะ